สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง JAXX Auto Trade วันนี้ก็จะมาแบบแบรนด์หลักบ้าง เป็นพระรองมาเยอะ ขอเป็นพระเอกบ้าง คลิปนี้นะครับ แคปชั่นนี้ก็คือ รถแบรนด์รถแบรนด์หลักแบบเรารักกันนะครับ เอ้ยต้องเราต้องเข้ากับช่วงนี้เนาะช่วงนี้เรารักกันเนาะ
ใช่ครับเรารัก
โครงการหรือคนวะ
โครงการพี่
โอเคโครงการ <laughs> รถสวยๆ ไมล์แท้ๆ แถมบริการ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ขัดเคลือบแก้วให้ขัดขัดเคลือบแก้วเนาะเมื่อวานลูกค้ามาโอ้ยังไม่ขัดลูกค้าบอกอืมแต่แค่ขัดเฉยๆนะยังไม่เคลือบนะ ลูกค้าบอกอย่างนี้เลยเหรอ บอกเคลือบมันจะเงากว่านี้มันจะขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เพราะวันนี้เรามีรอปล่อยรถหนึ่งคันพรุ่งนี้อีกคันหนึ่งวันที่สี่อีกสองคันสบายแล้ว แต่ยังไม่พอเนาะ
<laughs> ยังไม่พอพี่เอาอีกครับ
เดือนนี้ขอสักประมาณ ห้าหกสิบ คันนะเบาๆ บริการขัดเคลือบแก้วให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกจากเต็นท์รถเราหรือร้านเราให้นะครับ แจ้งก่อนนะครับว่าสองคันนี้อยู่ในประกันให้นะ แต่ว่าใกล้หมดแล้วแหละ ต้องรีบดูนะครับ ก็คือคันแรกเราเลย จริงๆต้องอยากคันแรกดีกว่าต้องคู่แรกเลยดีกว่า เพราะมันต่างแค่ขาวกับดำอะคุณตะกล้องดูดิขาวกับเทาเป็น Revo นะครับผม Double Cab ตัว สี่ ประตู โฟร์ Win สองจุดแปด G Navi เกียร์ออโต้ทั้งคู่เลย บอกก่อนนะครับ สองคันนี้ ใครดี ใครได้ ใครมาก่อนได้ก่อน ใครจองก่อนก็จัดคันนั้นก็ได้ก่อนเลยบอกก่อน รถหายากๆ นี่เลยมีแล้วนะครับ ป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน เราขายอยู่ แปดหนึ่งเก้า ทั้งคู่เลย สีบอลสีเทา แปดหนึ่งเก้า สีดำก็ แปดหนึ่งเก้า สภาพเหมือนกันเลย ไม่ต่างกันไม่เยอะบอกก่อนเลยนะครับป้ายจัดไฟแนนซ์เนี่ย มือสองจัดได้ เก้าแสน ฉะนั้นบอกคำเดียวครับ จัดแบบล้นๆ เครดิตไม่มียังจะออกรถศูนย์บาทได้เลยด้วย บอกก่อนนะครับ คันนี้อยู่ที่ไมล์เจ็ดหมื่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าไมล์ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ คันนี้ไมล์อยู่หกหมื่นกว่าโล ว่าแล้วเราดูภายในเลย คือต้องบอกก่อนนะครับ รถเพิ่งเข้า พอเพิ่งเข้าปุ๊บผมเอามาก่อนเลย เนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย เห็นไหมดูคุณตากล้องดูเดี๋ยวนี้ค่าฝุ่นยังมีอยู่เลยไหมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะนะอันนี้แจ้งก่อนเลยนะ ไมล์แท้ๆ ผมบอกก่อนเลยรถที่เนี่ย ขายไมล์แท้ วันนั้นลูกค้ามาถาม เฮ้ยทำไมคันนี้ไมล์น้อยจังโอ้ยพี่ไมล์เยอะก็มีเนี่ยเนี่ยอยู่ ซี อาร์ วี เราก็มีไมล์เยอะนะครับ บอกก่อน ไม่กอไม่อยากคุยกับสคบเข้าไปดูภายในกันไหมคุณตากล้อง
ครับผม
ไปเลยไป เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกตัวท็อปสุดแล้วก็จะเป็น push start ให้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เขามีแถมมาให้ อันนี้จากจากจากเจ้าเดิมเขาเลยจากเจ้าของเดิมเลย นี่ครับ ล็อกเบรกนี่ไงเขาเรียกว่าอุปกรณ์กันขโมย จริง ๆ ต้องบอกอย่างนี้นะคุณตากล้องว่าอุปกรณ์กันขโมยจริงๆอ่ะถามว่าขโมยเนี่ย มันขโมยไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ จริง ๆ อุปกรณ์กันขโมยคือเขาเรียกว่าอุปกรณ์กันขโมย เพื่อที่จะหน่วงเวลาทำให้โจรกรรมรถยากขึ้น เออ อย่างเนี้ยกุญแจเขาเรียกว่ากุญแจพวกไอ้รหัสอะของเขาเลยทำอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ได้เยอะเลยนะ ก็โอเคนะ แล้วอย่างตัวกุญแจของเขาเนี่ยเป็นพวก Keyless Go อยู่แล้ว พวกนี้มันมีชิปอยู่ที่ตัวกล่อง ก็รถสมัยใหม่อะยากหน่อยแต่ว่าต้องระวังพวกเขาเรียกนะเคยเคยได้ยินป่ะคุณตากล้องที่บอกว่ากุญแจรีโมทพอกดรีโมทล็อกรถแล้วล็อกรถไม่ได้เคยปะ
เคยพี่เคยได้ยินข่าวอยู่
เออไอ้นั่นเนี่ยเขาเขาเรียกว่ามันก็ปล่อยสัญญาณรบกวนไม่ให้รีโมททำงานได้ เออ มันก็มีเดี๋ยวก็มีวิธีแก้กันอีกอะผู้ผลิตก็ต้องแก้ อ่ะ กลับมาที่ตัวรถดีกว่า เราไปไกลอีกแล้วชอบออกทะเล ตัวนี้นะครับ แจ้งก่อนเลยว่าพวงมาลัยมาเต็มๆเลย ไมล์เจ็ดหมื่นสองร้อยหกสิบแปดโล ทุกอย่างเป็นออทุกตรงนี้เป็นออโต้ฝั่งนี้เป็นออโต้ก็คือตัวในเรื่องของไฟหน้าออโต้แต่ที่ปัดน้ำฝนไม่ออโต้นะ บอกก่อน กระจกมองข้างไม่ตัดแสงให้พวงมาลัยมี Cruise Control ให้ ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ on board ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็คือแจ้งที่ตัวหน้าหน้าปัดเลยเนี่ยเนี่ยนักกล้องดูเห็นไหมเนี่ยแจ้งที่หน้าปัดเลยเห็นปะเขาก็จะแจ้งเราอ่ะเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็คือแจ้งที่หน้าปัดว่าเป็นอะไรยังไงพอมาฝั่งที่สั่งฝั่งซ้ายมือก็มีโทรออกรับสายนะครับ ในเรื่องของสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ multifunction เนี่ยควบคุมที่จอนี้ จอนี้เนี่ยตัวนี้มีเนให้นะครับ แต่ เอส ดี card เนี่ยเราต้องเก็บไว้เพื่อความปลอดภัยเพราะแผ่นมันแค่นี้มันเป็น micro เอส ดี ไงต้องแจ้งก่อนเป็น micro เอส ดี แอร์เป็นดิจิตอลให้นะครับ ตัว โฟร์ ไม่ โฟร์ ดูที่ตัวนี้ครับ นี่ตัว โฟร์ ได้ยินเสียงไหมดังแก๊กปะเออ นี่นะครับ บอกก่อนตัวนี้เป็น โฟร์ ให้แล้วนะครับแอร์ดิจิตอลไม่ได้แยกซ้ายขวาอิสระบอกก่อนเป็นปกติทั่วไปมี ยู เอส บี ให้นะครับ มี AUX ให้มี power outlet สองข้างให้ของใครของมันนะครับ อันนี้เป็น Auto Start Stop ป้องกันระหว่างถลายระบบช่วยเขาเรียกว่าเวลาลงเขาลงเนินอ่ะอันนี้เป็นตัว Diff Lock ให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Diff Lock ให้เราจะใช้งานได้ เกียร์เป็นออโต้แบบ Tiptronic นะครับของสไตล์ Toyota Toyota เนี่ยสไตล์ถ้าเป็นตัวพวกนี้ในในในกระบะหรือแคมรี่เนี่ยเราจะสามารถ shift เกียร์ได้นะครับไปถึงหกว่ามันเป็นหก speed แล้วตัวเขาจะประมวลผลว่าจะให้ใช้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาแค่สอง speed มันก็มีแค่ล็อกแค่สอง speed มันจะไม่เหมือนบอกว่าหนึ่งไปหนึ่งแล้วหนึ่งเลย พอเราสั่งไปสองแล้วมึงจะไป แต่เนี้ยเราสามารถสั่งมาแค่สองคือคุมมาแค่สองได้นะนี่ผมบอกก่อน แล้วก็ Eco กับ Power อันนี้ผมขออธิบายคันนี้ หนักๆหน่อยเพราะไอ้คันนั้นก็คือเหมือนกันหมด Eco กับ Power Eco ประหยัดจริง Toyota ทำได้ประหยัดและประหยัดจริง Power เรียกรอบเรียกกำลังได้อัตราเร่งจะห่างกันเป็นแทบเป็นวิหนึ่งเลยนะ ถือว่าเยอะนะ ห่างเป็นวินี่ถือว่าเยอะนะผมบอกก่อนนะครับส่วนเครื่องเสียงก็ให้มาเยอะเหมือนกันมี tweeter ให้ ข้างหน้าไม่มีนะ มีแค่ตามประตูนี่แหละแค่นี้นะครับ กล้องถอยหลัง มีให้ นี่เลยจ้ากล้องถอยหลังมีให้นะครับ สบายแล้วแต่ต้องบอกก่อนนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ยังเป็นเทคโนโลยีของปีสิบหก พอเป็นปีสิบหกมันก็ยังไม่มีในเรื่องของกล้องรอบคันอะไรอย่างนี้อีกอย่างเขาเป็นแบรนด์หลักฉะนั้นอุปกรณ์เขาให้มาก็จะไม่ค่อยครบ เบาะอันนี้เบาะไฟฟ้าให้แน่นอนนะครับอันนี้มีเบาะไฟฟ้าให้ฝั่งโน้นนะ
เป็นเบาะแมนนวลครับผม
อ๋อเบาะเมียน้อยเอ้ยเบาะลูกเมียน้อย นะวันนั้นวันนั้นคุณตากล้องวันนั้นผมเล่นกับคุณตากล้องพิเศษไป มันก็จะมีรถอยู่คันหนึ่ง ตัวโลเลยของ Triton ถ้าไปดูย้อนไปดูคลิปอะมันก็จะฮาๆหน่อย รถตัวโลมันก็จะไม่มีอะไรเลยมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะแม้กระทั่งกระจกปรับมองข้างยังต้องปรับมือนะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณตากล้องรู้เปล่าว่าคันนี้ถ้าเกิดคุณจะซื้อเนี่ย คุณต้องมีแฟนคุณถึงจะใช้ได้ งงว่า งงไหม
ไม่งงพี่เคยเล่นแล้วอันเนี้ย
อ๋อเคยเล่นอะไรฮะ <laughs> คุณตากล้องพิเศษไม่เคยโดนโดนทำไมอะพี่ ก็เวลาคุณจะปรับใช่ไหมคุณก็ไม่สามารถปรับจากตรงนี้ได้ คุณต้องเอื้อมไปปรับ
<laughs>
<laughs> อ๋อใช่รุ่นนี้มันต้องมีคู่ถ้าไม่มีคู่อะแต่รุ่นนี้ขับคนเดียวก็ได้จะขับเป็นครอบครัวก็ได้มีแอร์หลังให้ด้วยเออนี่มีแอร์หลังก็ยังโอเคนะเพราะบางคันไม่มีให้
อืม
ไฟโอเคไฟยังเป็นไฟเหลืองธรรมดาอยู่เลยโอเคไม่เป็นไรยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับราคาสองคันนี้แจ้งก่อนนะครับทั้งขาวและดำอยู่ที่แปดหนึ่งเก้ายอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ เก้าแสน บาทป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับบอกคำเดียวว่ารถสองปีหายไปเกือบกี่แสนนะสามแสนเนาะ เออเมื่อกี้คุณตากล้องยังถามเลยยังอยากได้รถบางคันเลยถูกไหมบอกเลยว่ารถมือสองเนี่ย
ใช่
ถ้าเราหาร้านหรือบริษัทที่ขายรถยนต์มือสองดีๆนะครับบอกเลยพวกเนี้ยเขาไม่ โกงกินลูกค้าเราอย่างอาทิเช่นอย่างของเราก็ได้เราไม่ได้บอกว่าเราดีที่สุดแต่หลายๆร้านก็ดีในทางกลับกันหลายๆร้านไม่ดีก็มีแต่ของเราเน้นความซื่อสัตย์นะครับกับลูกค้าว่าขายด้วยความจริงใจไม่ใช่กลับมาเฮ้ยรถไม่ดีเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ของเรารถโอเค นะครับ ไม่เจ็ดหมื่นนะ แปดหนึ่งเก้าสองคันเลยเดี๋ยวเราไปดูคันดำกันนิดนึงเนาะคุณตากล้อง
ครับผม
เท่าไหร่วะ คันนี้เมื่อกี้ที่บอกคันบอลแปดหนึ่งเก้าคันนี้ก็แปดหนึ่งเก้าดูข้างในก่อนเลย เนี่ยยังไม่ได้เก็บเหมือนกัน สภาพรวมสวยๆรถไม่มีแกะ ไม่มีถอดอะไรเลยนะครับ ไม่น้อยๆ อย่างที่บอกทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยตัวนี้ไม่หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดโลนะครับบอกก่อน ที่เหลือไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะมันเหมือนกันจริงๆนะ ราคาก็เท่ากันไม่ต่างกันนะครับสีต่างกัน ให้เป็นทางเลือกว่าชอบคันไหนที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น ตัวนี้ใช้ สองจุดเจ็ดเก้า ได้ครับเพราะว่าเป็นรถกระบะสี่ประตู ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade นะครับเดี๋ยวเราไปดูแบรนด์หลักอีกแบรนด์หนึ่งกันดีกว่าไปคุณตากล้องเชิญ ต่อมาเป็น Civic ตัว FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี เขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นเพราะว่าไม่มี fog lamp ดูง่ายๆแต่อันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปละ จริงๆพรุ่งนี้ก็คือวันพุธไปละเนี่ยจะไปทำละเพราะมันแค่นี้เองนิดเดียวเองเห็นปะ นี่เวลาเราเลือกรถมาเนี่ย นี่สภาพแย่ของเขาเป็นแค่นี้ นะครับ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด ข้างหลังก็ หนึ่งแปดจุดหนึ่งแปด เหมือนกัน นะครับ ป้ายแดงอยู่ แปดเจ็ดสี่ เราขายอยู่ หกหนึ่งเก้า หายไปประมาณแสน แสนหกอ่ะแสนห้าแสนหกอ่ะนี่คือรถแบรนด์หลักนะ แสนห้าแสนหกรถสองปีนะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่หกแสนแปดสบายงานนี้บอกเลยออกรถศูนย์บาททั้งแถบเนี่ย คลิปนี้ออกรถศูนย์บาทแน่นอนไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตยกเว้นเครดิตไม่ดีอันนั้นขอคิดดูก่อนนะครับขอประเมินก่อนนะครับ ไปดูภายในห้องเครื่องกันสิ ยังไงสวยไหม เนี่ยอย่างกิฟเลย มอกก็ยังอยู่ เคยบอกไปแล้วนะครับว่ามอกมันเป็นเอกสารของราชการไม่สามารถปลอมแปลงได้ถ้าปลอมแปลงก็ หาคุกหาตารางใส่ตัวแล้วครับเจอด้านในดีกว่าครับคุณตากล้องไป นี่ โอ้เปิดแอร์แรงเลยครับพี่ โอเค แจ้งก่อนนะครับ Civic FC ทุกตัวผมเคยบอกตั้งแต่ตัว FC ตัว อี แอล นะครับว่า ตัวรีโมทเนี่ยมันจะมีตัว Start ให้ด้วยนะครับ จากข้างนอกรถไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างในคือเวลาเราเข้ามาเนี่ยแอร์มันเย็นแอร์มันเอ่ออากาศมันร้อนเราก็แจ้งได้เอ่อทำได้นะครับภายในของ Civic ตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าฝั่งนี้ไม่มีแน่นอน Cruise Control ไม่มี จะมีในเรื่องของโทรออกวางสายแล้วก็ ควบคุมเสียงให้แอร์เป็นดิจิตอลให้มีจอให้ตัวนี้ ไม่มีกล้องถอยหลังนะผมบอกก่อนนะทำให้ดูแล้วนะไม่ใช่ว่ามันเสียนะมันไม่มี โอเคตัวนี้มีโฮเบรกให้โฮเบรกต้องใช้ร่วมกับ เข็มขัดนิรภัยนะจ๊ะ เบรกไฟฟ้า Econ ให้ นะครับภาพรวมมีอยู่แค่นี้ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด โล มาทุกครั้งเล่นแม่งทุกครั้งนี่แหละ
เรื่องอะไรพี่
ยืดได้หดได้ไหม
อ๋อ
ชอบไงเขาแซวผมไงคุณตากล้องพิเศษอ่ะ
เมื่อกี้เตอตาพี่ก็ปรับเล่นอยู่พี่
เออไม่หรอกคืออย่างนี้พวงมาลัยเนี่ยพวกเนี้ยบางทีเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไร อย่างสมมติว่าอย่างผมอ่ะโอเคผมเป็นคนที่ชอบนั่งแบบยืดแขนสุดๆเวลาขับรถนึกออกใช่ไหมครับเออมันจะยืดอย่างเงี้ยผมจะขับอย่างนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวไซส์เล็กล่ะเขาก็จะต้องให้เขายืดขึ้นมา
รถสปอร์ต
นึกออกไหม
ครับ
มันจะได้แบบบางคนก็อยากจะขับแบบเนี้ย แล้วแต่คนไง สรีระแต่ละคนหรือความถนัดของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้แจ้งก่อนนะหกหนึ่งเก้าป้ายแดงขายอยู่แปดเจ็ดสี่จัดไฟแนนซ์ท่วมท้นเลยครับอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น เข้าดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันด้วย นะครับยังไงสนใจ Jaxx Auto Trade นะครับลิงก์อยู่ด้านล่าง มี template อยู่เลยนะครับติดต่อที่นี่ได้เลย at Jaxx Auto นะครับหรือเข้าไปดู Facebook ด้วยยังไงนะครับ อยากให้ติดตามกด subscribe ไว้เพราะว่าตอนนี้ยอด subscribe ของเรากำลังขึ้นยอดวิวกำลังเยอะนะครับเยอะเสร็จดูแล้ว ไม่ได้อยากได้รถผ่อนรถอยู่แต่มีเพื่อนบ้านหรือพรรคพวกเพื่อนร่วมงานอยากได้รถพามาที่นี่เลย รับค่าแนะนำไปเลยคันละ ห้าพัน บาท อันนี้คือเริ่มต้นนะอยากได้หมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นสี่หมื่นห้าห้าหมื่นแล้วแต่ว่ากันมายิ่งในช่วงพวกนี้ น่าสนถ้าเพื่อนยิ่งเครดิตดีๆบอกเฮ้ยจัดโอเวอร์ให้ผมได้ไหมเดี๋ยวผมอยากได้ส่วนต่างได้ คุยมาอยากเป็นค่าแนะนำบอกมาคำเดียวสั้นๆช่วยได้ช่วยเลยครับเพราะว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า คุณต้องคุมลูกค้าอยู่นะไม่ใช่มาบอกว่าเอ่อขายกันอยู่ที่หกหนึ่งเก้านะครับ ผมขอ ค่าคอมมิชชั่นห้าหมื่นแต่ต้องขายแค่ขายลูกค้าเพื่อนผมเนี่ยหกหนึ่งเก้าเฮ้ยไม่รอดพี่พูดจริงๆไม่รอดตายยังไม่ได้ทุนเลย แต่ว่าคือขอขอบวกหน่อยนะบวกสักนิดนึงนะเพื่อให้พี่ได้นะโอเคช่วยกันไม่มีปัญหาครับ อันนี้เราเอาเรื่องจริงมาพูดเลยนะเรื่องที่อยู่ในพรมมาเอาขึ้นมาให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ซี อาร์ วี ตัวโฉมปัจจุบันหน่อยหลังจากหายไปนานเลยไม่เคยได้รีวิวนานมากแล้วนะครับจาก channel เก่าๆด้วยไปเจอกันดีกว่าครับ ต่อมาเป็น ซี อาร์ วี ตัว สองจุดสี่ อี นะครับปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ไมล์เยอะจริงๆครับ ไมล์แสนสี่ห้ารถสี่ปีปีสี่ปีนะ ตกปีละประมาณ สามหมื่นกว่าโลก็ถือว่าใช้ เหนื่อยใช้เหนื่อยใช้หนักพอสมควรนะแต่ว่าตัวนี้ดูดูดูชุดไฟเขาก็ให้มาเต็มแล้วนะ เห็นพวก แอล อี ดี ตัว ตัวนี้เป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นซีนอนด้วย ดูข้างหลังดูข้างในดีกว่า ราคาตัวนี้ ราคาป้ายแดงตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เราขายอยู่เก้าสามเก้า เหมือนมัน โอ้โห จัดได้ล้านหนึ่งอ่ะคุณตากล้อง
ล้านหนึ่งเลยเหรอพี่
จัดได้ล้านหนึ่ง
ขายเท่าไหร่นะพี่
เก้าสามเก้า
โอ้โห
บอกแล้ว
ท่วมท้น
ท่วมท้น
<laughs>
<laughs> ด้านในเลยครับ เข้ามาปุ๊บตัวนี้แจ้งก่อนเลย นะครับว่าเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะหนังไฟฟ้านี่ปรับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทิศทางบอกก่อนฝั่งนี้มือลูกเมียน้อยนะครับแจ้งกันสั้นๆว่าลูกเมียน้อยคือหมุนมือ พวงมาลัย อันนี้มาเต็มหน่อยก็คือมี Cruise Control ให้แต่เป็น gen แรกนะบอกก่อนเป็น gen แรกนะครับยังไม่เป็น Adaptive ตัวไฟเนี่ยยังไม่ auto นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะเป็นควบคุมเสียงโทรออกวางสาย นะครับเนี่ยเร่ง volume เสียงของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ ที เอฟ ที ให้แล้วเป็นจอ ที เอฟ ที เลยเป็น G เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างในตรงนี้ของเขาแต่ฝั่งนี้ยังนะครับก็จะมีแจ้งมา มีกล้องถอยหลังให้ไม่เป็น อาร์ วิว นะบอกก่อนลำโพงน่าจะมีเก้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น่าจะเก้าตัวเลยนะครับไม่เก้าก็ เจ็ดอะสองตัวสอง สองนี้เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูข้างหลังข้างหลังบอกก่อนเป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแอร์ดิจิตอลมีจอให้ ตัวนี้เดี๋ยวดูซิจอหน่อยซิ โอเคเป็นจอให้ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรมั่งไม่มีเนให้นะตัวนี้ไม่มีเนเพราะเป็นจอเล็กด้วย econ มีให้เบรกไฟเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็โฮเบรกเหมือนกับ Honda ทั่วไปของ Civic อย่างเงี้ยมีหมดแล้ว Power Outlet มีหนึ่งช่องตรงนี้ ด้านหลังมีแอร์หลังให้ ไฟเป็นไฟขาวแล้วเนี่ยเออที่บอกว่าไฟขาวเวลาอ่านคือมันก็จะสว่างกว่านิดนึงไง นะครับ อันนี้เซ็นทรัลล็อกฝั่งนู้นที่เหลือไม่มีอะไรเลยธรรมดานะครับใช้ง่ายๆไม่ต้องแบบไปจับอะไรบอกเฮ้ย ฉันจะต้องอันนี้อันนั้นไม่ต้องคือใช้เหมือนเดิมครับเห็นไหมอันนี้ผมก็จะมาเล่นของผมตามสไตล์ผมอยู่แล้วว่ายืดได้หดได้ เนี่ยคือขึ้นลงแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง ถึงบอกไงครับว่าบางทีสรีระคนเราอะแต่ไม่ต้องห่วงนะมันจะไม่มีไปซ้ายไปขวาแน่นอน มันจะไม่เบี้ยว <laughs> จริงๆอย่างผมอะผมขับรถผมอะผมดันเข้าไปสุดเลยนะดันเข้าไปสุดแล้วปรับลงสุด เออแต่ถามว่าการเข้าออกก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่อยเพราะว่าผมปรับไอ้นี่ไงเบาะเบาะผมปรับลงงี้นิสัยผมผมจะปรับเบาะงี้แล้วก็ดึงดึงตรงตรงน่องขึ้นเพราะว่า เรามันลดความเมื่อยล้าตัวน่องเนี่ยตรงนี้ช่วยได้นะบอกก่อนเลยนะโอเค ราคาอย่างที่บอกนะครับว่า ป้ายแดงอยู่ล้านสามเก้าเก้าเราขายอยู่เก้าสาม เก้า จัดไฟแนนซ์ได้ล้านหนึ่ง ผมบอกก่อนเลยท่วมท้นเลย เครดิต ไม่มีไม่เคยมีบัตรเครดิตอะไรนะจัดการได้เลยครับเผื่อออกรถศูนย์บาทเลยนะครับแล้วเรามีของแถมให้ด้วยก็คือ GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้มีบริการขัดเคลือบแก้วให้มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกนะครับยังไงนะครับก็เข้าดอกเบี้ยพิเศษด้วยรุ่นนี้สี่คันนี้เข้าดอกเบี้ยพิเศษหมดเลยเพราะอันนี้ปีสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบแปดนะครับเข้าดอกเบี้ยพิเศษสองดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนรถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade แล้วก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณตากล้อง เจ หนึ่ง หรือคุณตากล้องพิเศษเพราะว่าคุณตากล้อง เจ สอง ตอนนี้ได้งานใหม่แล้ว หายไปแล้วเสียดายเหมือนกันนะครับยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต่อต่อเรานะครับน้องเบียร์น้องดี้ น้องโนโน่น้องโอโอเราที่มาช่วยขยับรถจัดรถให้แล้วก็คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตากล้อง เจ หนึ่ง เรา น้อง
นี่นะครับ
อ่าฮะแล้วก็เป็นช่วงนี้ น้องตากล้อง เจ หนึ่ง เราน้องปิ้นเราเนี่ยช่วยตัดด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วคุณผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างผมจะเป็นคนเข้าไปตอบแล้วจะทำคอนเทนต์ต่อไปให้เลย เป็นคลิปต่อไปเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสัปดาห์ต่อไปปุ๊บผมก็ทำให้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โย่